มีของฝากให้เคซี่นะครับผมเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย
ยังไง ยังนะ
นะเดี๋ยวให้เขาเปิดเองดีกว่า
อืม
นี่ครับ
อันนี้อันนี้คือ
นี่มอบให้นะไม่เคซี่เลยนะครับให้เขาเปิดเองนะครับเปิดโชว์นะครับ
ขอบพระคุณนะคะแม่น้องน้อย
อืม
ขอบพระคุณนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณพี่เพชรด้วยนะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณ
แม่แม่น้อยอุดร อืม ครับผม
อ่ะโชว์เลย
อ่า
อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ฝากพี่พี่ออนมาให้
ผู้ใหญ่ใจะดี อ่าผู้ใหญ่ใจะดีฮะ
โชว์เลย
อืม
ก็ตั้งใจเอามาให้โดยตรง
สวย
ว้
อ๋อ
โอ้ว้าว
าว
ขนลุกขอบพระคุณค่ะ
โอ้เนี่ย
ใส่เลยใส่
โ
อย่าง
เลย
ห
ขนลุกค่ะขนลุกมากค่ะขอบพระคุณนะค
สวยงามเลยอ่ะ ขนลุกมากครับ
ชอบไหมพี่คืออะไรเนี่ย
ะ ชอบค่ะปีเสีย
คืออะไรไหนพี่นัทดูที่
เนี่ย
พญานาคบอก
ปีเสียเรียกเงินนะคะ
มีเสียเรียกเงิน
อ๋อปีเสีย
อืม
เรียกทรัพย์เรียกโชคมีความสุขนะคะ
นี่ฮะ
สวยมาก
ปีเสียปีเสียปี
อืม
นี่ฮะมีเสียแล้วก็มีอะไรนะมีอีก
เสีย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้นี่เด้งให้
เอามีอีกบอก
หนึ่งกระปุก แหวนทอง
อืม
แหวนทองหนึ่งบาท
โอ้ยสวยอ้า
สวยเนี่ยสร้อยเนี่ย
โอ้โห
สวยพี่นาเธอสวยจังเลยพี่นามาดูนี่
โอ้ยแม่น้อย ตั้งใจให้เลยนะฮะ
อ้ายสวยค่ะโอ้ยหนูชอบ
เนี่ย นี่แม่น้อย
ทองเลยนะ
แม่น้อยมีตั้งใจให้เลยนะ
สวย
อือหือ
เนี่ยนี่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 
โอ้ย
โอ้ยลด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 
โอ้ยอยากกระโดดอยากกระโดด
ลมแรงอย่านะคะ
โอ้ยเดี๋ยวข่อยจะส่งส่องนมเจ้าหรอกเนี่ย
สวยค่ะจะใส่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยปีเสียนี่
สวยใส่ได้ไหม
ปีเสียนี่สวย
อืม
ปีเสียนี่จะรวย
แกมีแกมีเยอะนะ
โอ้
อ๋อ
เอาสวยค่ะ
ก็ให้ตั้งใจให้มาให้เคซี่นะครับเดี๋ยวก็มีมีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆ
ไปไปเดี๋ยวมอบให้ เสียบเสียบเสียบ
โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ส่ง
มันต้องแกะแกะหรือเปล่า
แล้วใส่ดูแล้ว
ไม่ไม่มันรูด
สวมเข้าไปเลยเหรอ
มันก็รูด
มันรูดเข้าไปใช่ไหมอ๋อ
อืม แต่เอ้ยหันมาเบิ่งนะ
เออ
ใครอยากซื้อสร้อยก็เชิญ
อืมโอ้
เนี่ย
สวย
แก แม่แกมีเยอะอยู่
เบอร์สวยเหรอพี่พีที่ใส่สวยเหรอ
ใส่สวยอยู่
สวย
อืม
นี่
อันนี้คือสร้อย
สร้อย
สร้อยอันนี้ใส่อันนี้ก็อันนี้ใส่อันนี้ตัดแม่สวย
จี้ป่ะ นี่แหวนป่ะ
สวยเนี่ยนี่นี่เออมุก
อันนี้เขาเรียกอ่า
มุกป่ะ
อ่าไม่อ่านึกไม่ออกมันอยู่ในอยู่ในนี่แหละ
เขาเรียกอะไร อืม แกเก็บไว้นานแล้วนะ
ใส่สวยค่ะ ใส่ไม่ได้มันจะใส่ได้เพราะปรับขนาดได้ไงคะเห็นไหมคะ
ปรับได้ปรับได้ใช่ไหมเออมันปรับได้ไงปรับนิ้วได้ไง
อืม อืม อืมอืม
เออมันปรับนิ้วได้
ก็ใส่ด้านนี้มือไม่สวยแต่ก็ยังอยากใส่ของสวย
น่ะปรับได้
อืม
ๆสวยนะคะ
เออนะครับผม
ไม่มีอะไรอีกพี่
ก็มีสร้อย
นี่ค่ะก็มีสร้อยนะคะ สร้อยเราไปใส่อันนี้ใส่กับพระ
ใส่กับพระ
อืม
สวยค่ะสวยมาก
อืม
ขอบพระคุณนะคะ
นี่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อันนี้ผมมอบให้แล้วนะครับนะแม่น้อยเดี๋ยวมีมาอีกครับ
อืม
แม่น้อย
ขอบคุณ
อันนี้จะ
แม่น้อย
มาก
ไปใส่กับพระอันนี้ใส่เลยนะคะ
อุดร
ว้าวสุดยอดเลยนะครับ
นะครับผมอ่า
ขอบพระคุณมากมายเลย
ครับผม
แต่กล้องมันยังดีเลยนี่
เดี๋ยวก็มีมาอีกครับเดี๋ยวก็
อันนี้อันนี้ใส่ตอนออกงาน
ไป
อืม
อันนี้แหวนนี่ใส่เลย
ออกงาน อืม
อันนี้ใส่กับพระนะคะ
อืม
ขอบพระคุณนะคะ
อ
คืรับผม
ม
สวยมาก
สวยมากครับ
อืม
ว้าวร่ำรวยร่ำรวยขอบพระคุณค่ะ
ร่ำรวยครับ
อ่า
ขอให้แม่น้อยสุอุดรฮะสุขภาพแข็งแรงฮะสุขภาพแข็งแรง
นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะขอให้แม่น้อยสุขภาพอุดรแข็งแรงนะคะ
นะฮะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากมายเลย
สุขภาพแข็งแรงอยู่ครอบครัวมีความสุขเด้อ
โอ้ใส่ไฟพร้อม
แม่น้อย แม่น้อยก็มอบให้ในกายผมเรือนหนึ่ง
อืมอันนี้อันนี้คือแม่น้อยฝากพี่วิวอนมาให้
ฝากพี่วีรอสมาให้ครับ
อ๋อ
ก็ ตั้งใจมาให้เคซี่นะครับ
อันนี้รอนานมากเลยนะก็ รอรอพี่กับพี่จะมาถึงเนาะ
รอนานมากเลยฮะ ใช่ใช่รอนานมากเลย
อืม
ก็เคซี่จะมานะฮะ
อันนี้ก็ได้ได้ นะนั่นก็ได้แล้วนะครับยอดมาก
ก็ได้แล้วมอบให้แล้ว
อ่า
แล้วก็มีมาเรื่อยๆแก
โอ้ให้ให้อีก
มีมีมาครับ
โอ้โหยอด
มีมาแต่เซอร์ไพรส์ที่หลัง
อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
จะให้ใครบ้างนะฮะ
ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะมาลุ้นกันด้วยกันนะครับทุกๆคนนะฮะอ่ะ
นี่แม่น้อยก็เขาก็สั่งไอ้แหนมเนืองให้มาให้พวกเรานะฮะ
คลิปนี้สั้นๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับให้การรับชมนะครับสวัสดีครับ
แหนมเนืองให้ลองกิน นะฮะแหนมเนือง
อืม
ผมก็